อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพบกับตูกับบละคือเก้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เฮาสองคนได้หนวดหมึกยักษ์ค่ะพี่น้อง นี่ หนวดหมึกยักษ์ หนวดใหญ่ๆพี่น้องค่ะ น้ำจิ้มมื้อนี้น้ำจิ้มใส่มายองเนสเด้อพี่น้องเด้อ อืม
น่ากินมากเลยครับเนี่ย อืม
อร่อย
อืม น่ากินมาก น้ำจิ้มแซ่บๆเลยครับเนี่ย
คือรสมากอะทุกคน หนวดหมึก อืม อ้าวหล่นอยู่ตรงนี้
อืม จิ้มไหม
อืม พริกหวาน ซื้อมาจากแมคโครค่ะพี่น้องคะ ซื้อมาสองถุง กรุบไม่เหนียว อืม
เป็นไง
ฉันจะบอกเธอว่า ถ้าเอาทางปลายจิ้มอ่ะ มันจะดีน้ำจิ้มใส่ตาปลายมันอ่อน
อ๋อ
อืม เห็นไหมถ้ามันอย่างเงี้ย เผ็ด เผ็ดค่ะพี่น้องคะน้ำจิ้มเห็นจังสิเผ็ดเดี๋ยวนี้ ใส่พริกขี้หนูแล้วแหละบางอย่างหลายหนึ่ง อืม อร่อย
แซ่บ
ให้เหงือกนี่ไงสินะพี่น้อง กรุบเลยนี่ บะเหนียว อืมนี่หน่อยพี่ละ
อืม
หนวดหน่อยกับสิบไข่เต็มปากปานใด อืม อืม เผ็ดยัง น้ำจิ้มไปนั่ง อืม อืม เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เราสองคนกับภาพพี่น้องมาแซ่บคือเก่ากับเมนูหนวดหมึกยักษ์น้ำจิ้มใส่มายองเนสแซ่บๆค่ะพี่น้องคะมื้อนี้กินบ่เบิดเด้อพี่น้องเพราะว่าแน่นท้องหลายแห่งซื้อมาสองถุงค่ะพี่น้องโลกลัวได้นี่พี่น้องคะเนี่ยเหลือเดี๋ยวจะเอาไปตำสั่วพี่น้องคะเอาเอาถ้วยไม่ใส่ถ้วยไม่ใส่เออเก็บเก็บ เก็บไว้ตำสั่วพอกันคลิปหน้ากับตำสั่วค่ะพี่น้องคะอืม เอาละค่ะคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องคะไว้พอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ